ตรงนี้เนี่ยจะขอเป็นความมั่นคงของชีวิตทางการเงินทางการงานทางอะไรให้มันแบบ smooth ก็คือตรงนี้นมัสการสมเด็จองค์พระปฐมเจดีย์ศรีเทพพลนะคะ ตรงนี้เราก็จะเห็นหลวงพ่อชาญณรงค์นะกับหลวงปู่เทพโลกอุดร หลวงปู่เทพโลกอุดรเนี่ยเขาว่าเป็นครูของครูอีกทีหนึ่งที่แบบไม่เคยไม่เคยมีใครเห็น บางท่านบางท่านเกจิอาจารย์ก็จะเห็นในจิตในอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าหลวงพ่อชาญณรงค์อภิชิโตเนี่ยมีมีเป็นบุคคลจริงๆเป็นต้นตำรับแบบพวกวิชาสายในดงที่แบบพวกฟั่นเทียนอะวันนี้เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะลงทองนพเก้ากันแต่ว่าการลงทองนพเก้าเนี่ยมีพุทธคุณเนี่ยในทางโบราณนะมากกว่าการที่ลงนะอะไรคือเป็นนะอันดับหนึ่งการลงทองนพเก้านะคะจริงๆก็คือลง ทั้งตัวเลยแต่วันนี้เราจะลงตรงนี้จุดสำคัญคือตรงหน้าผาก นะคะเกี่ยวกับใครที่มีอุปสรรคติดขัด สุขภาพการเงินอะไรที่ชีวิตเคยแบบว่าพลิกผันมาเนี่ยลงทองนพเก้าเนี่ยจะมีพุทธคุณช่วยปกปักรักษาแล้วก็เรื่องเสน่ห์ด้วยนะคะแล้วก็เรื่องทำมาหากินอ่ะให้ค้าขายคล่องอะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวหมอปอจะลงทองสุวรรณหัตถาสุวรรณคือทองหัดมือหัตถามือนะคะ กุฏิหลวงปู่ปานเลยนะคะโดยเฉพาะเลยนะคะฉะนั้นเนี่ยเรามาอยู่ต่อหน้าท่านนะคะหลวงปู่ปานวัดบางนมโคเนี่ยผู้มีสายอิทธิฤทธิ์เลยนะนะคะก่อนที่เราจะสวดหนึ่งร้อยแปดจบเนี่ยเดี๋ยวเราจะนั่งทำสมาธินิดนึงสักสามนาทีพักกายพักใจนะคะนั่งขัดสมาธิสามนาทีแล้วเดี๋ยวหมอปอเนี่ยพิเศษเพิ่มเติมนะ จะช่วย นำอธิษฐานขอขมากรรม หมอปอพามู เฮ้
ครับวันนี้ <laughs> ให้บอกประสบการณ์อะ
รู้สึกยังไงเป็นยังไงประสบการณ์สายมูไหว้สายมู
ขนลุกค่ะก็ก็คือความรู้สึกแรกนะคะก็ต้องรู้สึกเลยว่าอืมแบบต้องมาเพิ่มความปังอะแหละคือแบบว่ามีหลายครั้งนะคะที่รู้สึกว่า แบบ เวลาละมูเนี่ย มันจะทำให้เราถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น
อ่
ซึ่งครั้งนี้ก็แบบว่าได้มากับพี่ปอครั้งแรกเช่นกัน ก็รู้สึกได้เลยว่า เออ มันถ้าเราไปเองเนี่ย เราอาจจะไม่ insight เท่านี้ก็ได้ อาจจะถึงแบบช้าลงอะไรเงี้ย ซึ่งวันนี้ก็ก็ต้องขอบพระคุณพี่ปอมากเช่นกันนะให้แบบว่าให้เหมือนมารู้เคล็ดลับในการมูเพื่อให้ถึงแบบเป้าหมายที่เราอยากได้เร็วมากขึ้น
อืม แล้วรู้สึกขนลุกจุดไหนมาก
อ่าจุดไหนล่ะคะมิกว่านะก็ส่วนใหญ่ก็ทุกทุกจุดสัมผัสได้แต่ถ้ามิกรู้สึกว่า อ่าแบบมีพลังก็อาจจะเป็นการลงยันต์ก็ก็รู้สึกนะคะ
ที่สุด อ๋อค่ะอาจารย์
ที่ที่รู้สึกว่าแบบว่า เออเหมือนเรา จะได้รับอะไรบางอย่างมันกำลังจะปังแล้วอ่า
อ่า
แบบมันกำลังจะปังแล้วมันกำลังจะรวยแล้วค่ะคุณอะไรอย่างนี้เลย
วู้
นะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อีกสักท่านเป็นไงบ้างคะรู้สึกประทับใจยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ ก็ดีใจมากวันนี้ที่ได้มาเจอ ก็คือเหมือนเราเคยทำบุญร่วมกันนะ เพราะต่างคนก็มาครั้งแรกแล้วมาเจอกันที่นี่ กุ้งก็ดูทีวีแล้วก็มาแล้วก็มาเจอบรรยากาศที่แบบมีพลังมาก ซึ่งเมื่อก่อนกุ้งที่บริษัท เอ ไอ เอ ก็ทำแบบนี้เป็นประจำแต่มาที่นี่อ่ะเข้าไปแต่ละจุดเนี่ยขนลุกและน้ำตาเราอ่ะจะไหลอ่ะเหมือนมีพลังบางอย่างที่ว่าให้เราสัมผัสได้ เพราะว่าเป็นคนไหว้พระอยู่แล้ว ก็ถือว่าที่นี่เป็นจุดหนึ่งที่มีพลังมาก ถ้าเราทำได้อ่ะกลับไปอ่ะด้วยมูที่อาจารย์ปอสอนมาเนี่ย จะทำให้เราแบบสำเร็จเร็วขึ้น เป้าหมายที่เราวางไว้เนี่ย เราจะได้แบบเร็วขึ้น ทุกอย่างก็ดูแล้วพลังเยอะมากแต่ละจุดที่นี่ค่ะ ดีใจและขอบคุณอาจารย์มากนะคะ ที่มาเจอกันวันนี้ได้เข้ามามูในที่วันนี้ดีมากเลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค แข็งแรงแข็งแรง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเรื่องราวสายมูในช่องหมอปอเทพยานะคะ